สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปฟังคลิปที่ไอ้ขาหมูดูดมาจากอีขาเบียดมีบางอย่างน่าสนใจแล้วก็ต้องเงี่ยหูฟังและนำมาวิเคราะห์เล่าสู่กันฟังอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนว่าอีขาเบียดเล่าเรื่องอะไร แล้วมีอะไรเป็นจุดน่าสนใจไปฟังกันค่ะ
ก็คือเราก็ดึงมาเลยของแอนนิงต้องเคลียร์ช่องให้สะอาดลบคลิปที่ AI แจ้งมาโอเคนะก็ตามนั้นนะก็ ทำตามที่เพื่อนแนะนำนะน่าจะไม่มีอะไรของแอดก็เหมือนกันนะก็เคลียร์คลิปที่แอดเบนดึงแบบไม่ได้ขออนุญาตนะอันนี้คือเราไม่ได้ขออนุญาตในช่วงเวลานั้นนะหนึ่งคลิปนะแล้ว เจ้าของช่องเพื่อนนะก็แจ้งนะแจ้งมาที่เมลของเราแล้วนะก็คือยื่นคำร้องเข้าไปแล้วนะก็คือเหมือนกับนะเขาแจ้งเรื่องเข้าไปที่ YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่า YouTube เนี่ยก็มองว่าเราเนี่ยยังไม่เคยทำผิดนะสักครั้งนะก็เลย ทำโทษเรานะหนึ่งครั้งนะก็คือรู้สึกว่าปิดการมองเห็นนะประมาณ3เดือนนะแต่ก็ยังทำคลิปทำไลฟ์ได้ปกตินะแต่จะไม่ค่อยมีนะรายได้นะหรือโฆษณาอะไรมากนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะเราแอดก็ลงแล้วก็คลิปของแอดเนี่ยจาก10คลิปเนาะทำให้ได้10คลิปเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ4คลิป3คลิป2คลิปนะอะไรประมาณนี้แล้วก็บวกเพิ่มกับไลฟ์สดไปด้วยนะแล้วก็พอไลฟ์สดเนี่ยส่วนมากแอดก็จะพูดคุย FC แล้วก็รีวิวสินค้าแล้วก็พูดคุยต่างๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะอีขาเบียดมาเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองก็เคยโดน YouTube ทำโทษปิดการมองเห็นไป3เดือนเพราะว่าไปเอาคลิปคนอื่นเข้ามาตัวเองก็ต้องทำตามที่ YouTube เขาสั่งการว่าต้องอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็มีการลงโทษทำทัณฑ์บนกันว่างั้นเถิดนะคะ อีขาเบียดก็นำมาเล่าสู่กันฟัง เทียบเคียงกันกับกรณีของช่องอีหนิงหมอปลอมนั่นเอง ทีนี้ถ้าฟังดีๆเนี่ยนะคะ อีขาเบียดบอกว่าที่ฉันโดนเป็นเพราะว่าฉันไปเอาคลิป ของช่องช่องหนึ่งมาคลิปเดียวโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวเขาก่อนไม่ได้ขอก่อนไปเอามาแล้วเจ้าของช่องเขา กดรายงาน คุณจะเห็นว่าไอ้พวกอีขาเบียดไอ้พวกนี้เนี่ยนะคะในกลุ่มไอ้พวยเนี่ย มันดูดคลิปกันไปดูดคลิปกันมาไอ้ขาหมูดูดคลิป ไอ้จ่าจอมดูดไอ้จ่าจอมดูดก็ดูดคลิปไอ้ขาหมูดูดคลิปคนนี้คนนี้เขาดูดคลิปกันเองเพราะฉะนั้นคลิปที่ อีขาเบียดไปดูดเอามาลงช่องเพื่อทำมาหากินพยายามจะปั่นให้ได้วันละ10คลิป ต้องเป็นคลิปของคนฝั่งเดียวกัน แล้วคนฝั่งเดียวกันก็เห็นอยู่ว่า ถ้ามันดูดไปทั้งร้อยนี่นะคะมันจะขึ้นมาข้างหลังเหมือนที่มุนีดูดคลิปดิฉันไปทั้งร้อยมันก็จะขึ้นมาว่ามีคนนี้เอาคลิปคุณไปใช้นะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะปล่อยหรือเราจะรายงานหรือเราจะอะไรยังไง แต่กรณีของอีคาเบียด โดนรายงานคลิปหนึ่งนั่นเป็นคนพวกเดียวกันนะคะก็เห็นอยู่ว่าช่องเบ้นกกอกเป็นพวกเดียวกัน แทนที่จะรายงาน คือแทนที่จะมาบอกเขาว่าเบ้นลบออกนะ อันนี้พี่ไม่ชอบที่หลังอย่าทำอีกที่หลังมาคุยกันก่อนขอกันก่อนหรืออะไรยังไงแทนที่จะบอกกันก่อนไอ้คนนั้นรายงานทันทีค่ะแปลว่าไม่ชอบหน้าอีขาเบียดอยู่แล้ว ก็รายงานทันทีเลย ทีนี้พอรายงานปุ๊บเนี่ย จริงๆรายงานแล้ว คือถ้ารายงานแบบมีเมตตามันจะมีว่าให้เราติดต่อเจ้าของช่องได้ไหมขอให้เขาถอนการรายงานอะไรอย่างนี้ได้ไหมแต่อันนี้ก็ไม่มีนะคะก็คือโดนทำโทษทันทีโดนทำทันบนทันทีโดนปิดนู่นปิดนี่ไป แปลว่าไอ้พวกเดียวกันที่ว่าเป็นพวกเดียวกันน่ะมันมีคนที่แอบเกลียดขี้หน้าแอบหมั่นไส้อะไรกันอยู่คือแอบมีจังหวะเมื่อไหร่กูแทงหลังมึงเมื่อนั้น อันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่ดิฉันจะชี้ให้ดูว่าตรงนี้น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ขาหมูช่องเก่าดูดคลิปมาสารพัดสารเพปลิวไปแล้วจนปลิวไปแล้ว มาวันนี้ เริ่มดูดคลิปอีกแล้ว ดูดคลิปอีขาเบียดดูดคลิปคนนั้นคนนี้ดูดคลิปเชฟยันถ้าคุณยังดีกันอยู่เขาก็จะปล่อยแต่ถ้าวันไหนเขาไม่พอใจผิดอะไรผิดหูคบกันไม่ได้แล้วเขากดรายงานตึ้ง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 นิดเดียวเองค่ะไอ้ขาหมูก็จะปลิวอีกรอบหนึ่ง แล้วก็หมดทางทำมาหากิน นี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกว่าใครที่โดนไอ้ขาหมูด่าเอาหักหลังเอา โดยเฉพาะแต่จะบอกว่าน้ำตาลเปรี้ยวจะเล่นงานในขาหมูน้ำตาลเปรี้ยวเองก็เอาแต่ดูดคลิปคนอื่นเหมือนกันค่ะ ที่เลวร้ายที่สุดก็คือน้ำตาลเปรี้ยวดูดคลิปคนอื่นมาลงช่องตัวเองไอ้ขาหมูดูดต่อจากน้ำตาลเปรี้ยวโอ้โหพวกมึงนี่ ดูดกัน แบบ สมมตินะคะถ้าการดูดคือการ เสียบตูดกันว่างั้นเถอะ มันจะกลายเป็นว่าพวกคุณเสียบตูดกันเป็นวงกลมทั้งหมด <laughs> ต่างคนต่างเสียบตูดกัน จุดเทียนเวียนวนเรามาสองคนวนเอ๋ยวนเวียน ลมพัดสะบัดสะบกลมพัดสะบัดสะบกเอาจุดจุดจุดโปกมารูปหัวเทียน เอาอีกแล้วกู ทะลึ่งอีกแล้วนี่คือสิ่งที่ดิฉันจะชี้ให้เห็นค่ะว่าจริงๆแล้วในพวกเขากันเองเนี่ย แอบแทงหลังกันอยู่แอบไม่ชอบขี้หน้าแอบหมั่นไส้แอบนั่นแอบนี่อยู่ ก็เลยโดนรายงานทั้งที่ดูคลิปฝั่งเดียวกันเอง ในขณะที่ดิฉัน พอโดน YouTube ตำหนิดิฉัน ไม่ได้กดรายงานอะไรตามที่ YouTube ต้องการดิฉันฝากบอกไปว่าลบออกซะ อันนี้คือคนที่เขามีความจริงใจกันค่ะ ลบออกซะดิฉันก็เคยพูดอยู่ว่าถ้าวันไหนนั่นจะไม่ทำจะไม่รายงานแต่จะบอกมูดีว่าไปลบออกซะอย่าเหลือไว้เพราะถ้าเหลือไว้ฉันอาจจะ ไม่ ถ้าโกรธหรืออะไรวิบขึ้นมาอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่ได้ ยั้งคิดก็ได้ นั่นแหละค่ะ เราเลยได้รู้ว่าฝั่งนู้นเผลอไม่ได้ใครพลาดมึงมาดูดคลิปกูกูไม่ชอบหน้ามึงกูรายงานทันทีได้จังหวะ ถ้าใครไม่ชอบหน้าขาหมูแล้วโดนดูดคลิป ใจร่มๆไว้นะคะค่อยๆจิกค่อยๆจิกค่อยๆจิก เดี๋ยวก็จะรู้เองว่า ไอ้ขาหมูจะไปรอดแค่ไหน ลำพังตอนนี้เนี่ยนะคะไม่โดนใครรายงานช่องไอ้ขาหมูก็ไปไม่รอด ต้องบอกว่าอีช่องต่ำพัน แต่ดิฉันเตือนไว้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามทีคบกันเราคบกันแค่ในระดับหนึ่งที่ไว้วางใจกันได้อย่าไปเยอะค่ะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน เดี๋ยวจะจนใจเองอย่างที่ดิฉันโดนอี fucking ก้อยทำใส่นั่นแหละ พวกคุณก็เหมือนกันจะดูดคลิปจะอะไรจะคิดว่าเป็นพรรคพวกเดียวกันระมัดระวังไว้ให้ดีค่ะ วันหนึ่งคุณอาจจะ การโดน YouTube ทำโทษยังไม่น่าเสียใจเท่ากับการโดนเพื่อนหักหลัง ใช่ไหมคะเบียร์เธอคิดเหมือนฉันใช่ไหม